สวัสดีค่ะ เราอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Trust Me I Got This หรือเชื่อฉันทำได้นะ ซึ่งเป็นเกมที่เราเจอมัน อิชิโอ ตอนแรกจะเล่นแบบในเว็บ แต่ว่าจอไม่เต็มอ่ะ จนหงุดจนหงุดหงิดจนแบบเออ ไม่เป็นไร โหลดก็ได้วะ ก็เลยเป็นอย่างนี้ค่ะค่ะ งั้นเลยเล่นกันเลย มันเป็นเกมที่แบบว่าเราจะต้องซ่อมของนู่นนี่นั่นตาม list พวกนี้ คือหนึ่งซ่อมกระจก แขวนกระจก ดึงม่านปิด เช็คทีวี แล้วก็แขวนภาพวาด แล้วก็อย่าลืม enjoy กับขวดไวน์ด้วยนะ อืม เริ่มจากอะไรก่อนดี แขวนภาพวาด ภาพวาดจิ้มไม่ได้ อ๋อ เราต้องเอาไอ้นี่มาเจาะผนังก่อนไหม เจาะไปสิครับผนังอะ
Jo, tak to je snadný. Pojď.
แง
Co ještě? To zase tuhánek.
เข้าไป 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 ผนังแหกยัง
Prčíc, co tam kape z té stěně?
ไอชิบหาย
Ne.
ดันทำไฟเสียอีกอะซ่อมไฟ โอ้ย แล้วใครใช้ ใครสั่งใครสอนให้มึงแขวนตรงนี้ นอ ไป ซ่อมไฟ ได้เทปพันสายไฟมา ซ่อมไฟ ด่วน ไม่ใช่เหรอ ปิดปลั๊กไฟก่อน ปิดสวิตช์ก่อน ไม่ได้ อย่าบอกนะ ว่าถ้า
No, tak tohle bude jednoduchý. Pojď.
ทำตรงนี้อีกน้ำจะรั่วอีกจุดหนึ่ง เนี่ย
Co ještě? Maria, proč ale? Proč mě?
กูเหลือจะเชื่อ ซ่อมท่อด้วย ว้าวซ่า อันนี้คืออะไรเอ่ย ทำไมจิ้มไม่ได้ ได้ไขควงมา ไขควงมาทำอะไร ซ่อมอีนี่ก่อนเลยไหม ปิดท่อก่อน ไม่ได้ ไม่ ไอเวน
To je v pohodě. Bude v klidu.
อ่ะ เอางี้ ดึงไอ้นี่ก่อนก็ดูเป็นงานที่ง่ายสุดแล้วปิด มา
Co se to? Mariana!
มึงเล่นกูแล้วอีนี่ มึงเล่นกูแล้ว โอเค enjoy wine ไปหนึ่งนะ
A, ah, vínečko.
ก็แต่เสียงภาพเป็นภาษาเลยนะดึง หวังว่าจะ ไม่มีอะไรพังอีกนะ
A to si dáme do nosu vínečko.
เอ อ อย่างไรก็ได้แหละ enjoy ขวดไวน์ เราได้ไอ้นี่มา น่าจะเอาไปทำอะไรอย่างอื่นได้อีก เช่น อุดท่อ อ่า ได้แหละ ทีนี้เราก็เอากระจก ไปแขวน
Jestli na tam to zrcadlo. No, dobrý, tak no, dobrý.
สบายใจและเสร็จไปหนึ่งอย่าง ถึงแม้ไม่รู้จะพี่จะแขวนยังไงก็เหอะ มึงแขวนยังไงนี่ ในเมื่อ เดี๋ยวนะ แขวนกับไอ้นี่เลยนะ แขวนกับจุกวาเลยนะ ว้าว อ่ะเหลือไฟฟ้า ไฟฟ้า อยากเปิดกล้องจังเลย อยากให้ทุกคนเห็นหน้าว่าเราเหวอเลเวลไหนเฮียอะไรนี่ มันซ่อมกันอย่างนี้ก็ได้เหรอโม
No, tak to obrázek, no, nádhera opravdu.
แขวนๆอย่างนี้ไปก่อนแล้ว กัน นี่มันที่สุดของเขาว่าทำทำไปก่อน ปัญหาเป็นของวันพรุ่งนี้อย่างแท้จริง พี่แขวงเนี่ยวันพรุ่งนี้พี่จะมันไม่หล่นลงมาเหรอพี่จะซ่อมยังไงไอ้เวร
To je v pohodě. Bude v klidu. Ježišmarja, ne! Tak. To, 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 to nebudu prostě stavovat ty rolety, nebudu to dělat.
โอเค ทำหลายรอบไม่ได้ ไม่ทำแม่งแล้ว ขีดฆ่าทิ้งเลย กูด กูดจริงๆเลยอ่ะเหลือทีวี เช็คดูทีวี ต้องเสียบ ปลั๊กใช่ไหมแต่ไอเฮียปลั๊กไม่ถึง
No a táhne se semka, no.
ปลั๊กไม่ถึง ปลั๊ก
Tak.
อ่ะถึงแล้ว
A šup,
สบายใจ
cak. <laughs>
ฉันเชื่อไหม เซนฉันบอกว่ามันจะ ต้อง
Už to spadlo na zem, to to rozbitý.
พูดแล้วเหลือจะเชื่อ ถึงแม้จะฟังเสียงภาคไม่ออกแต่ก็เข้าใจอารมณ์ได้อยู่ว่าเฮียอะไรนี่ ไอ้นี่ เอามา ปิดซ่อมอย่างนี้ใช่
O, je to opravdu, no, to, to.
ไหม
Já to prostě nechci dělat už, já to nebudu dělat, to je prostě úplně, to, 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 prostě, no, no, tohleto.
เรา เราซ่อมทีวีกันแบบนี้ ได้เหรอ เออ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 โอเค ถ้าพี่ว่าดีกูก็ว่าดี แล้วก็ข้ามไปวันถัดไปเลยแล้วกัน
Čau miláčku, už jsem doma. Ahoj.
ฮอย แม่มาเหรออืม เกมมีเท่านี้จริงๆ เป็นเกมที่ชวนหัวร้อนได้ดีจริงกับความเฮียอะไรนี่เห็นว่า อ๋อ เข้าใจแล้วทำไมสั้น เป็นเกมที่ทำในช่วงเป็นเกมแจม สองพันยี่สิบ เป็นเป็นการทำเกมใน สี่สิบแปด ชั่วโมง ถ้า สี่สิบแปด ชั่วโมงทำได้ขนาดนี้ถือว่าเยี่ยมเลยนะ เก่งนะ ปัญหาคือ ปวดหัว กูเหนื่อย กูเหนื่อยจริง ถ้าต้องอยู่ในบ้าน เขามีคนขอให้เราซ่อมของ แล้วมันสภาพเป็นอย่างนี้นี่กูกรี๊ดจริงๆนะ <laughs> ก็ถ้าใครมีเกมอะไรอยากจะแนะนำติชมอะไรสามารถพิมพ์ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ Subscribe กันด้วยเป็นกำลังใจสักนิดหน่อยจะขอบคุณมากเลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อาฮอย